สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับวันนี้นะครับเราก็มาพบกับรายการพระเครื่องคนนิยมนะครับนะอ่ะก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สองครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับ อ่า อี พี นี้นะครับมีพระหลากหลายเกจิคณาจารย์หลากหลายเครื่องรางนะครับเนาะอ่าต่างที่มานะครับเนาะถ้าอ่ารายการไหนไม่ทราบ ที่มานะครับเราต้องขออภัยด้วยนะครับเนาะ อ่ะก็มีหลากหลายราคานะครับ ขออนุญาตเริ่มเลยแล้วกันเนาะมีหลากหลายราคาหลากหลายรายการเนาะอ่ะไม่เสียเวลานะครับเนาะ อ่ารายการที่หนึ่งครับองค์นี้ครับอ่าเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับเนาะ อ่านี่ครับถักเชือกนะพี่นะเลี่ยมโบราณเลยนะครับอ่านี่ องค์นี้ครับเลี่ยมโบราณอ่านี่ครับเป็นปิดตานะครับเนื้อผงกะลาหลวงพ่อแก้วนะครับโอ้โหนี่ครับอ่าลงรักด้วยนะครับลงรักปิดทองเนาะ อ่ะรายการที่หนึ่งนะครับสามร้อยห้าสิบบาทครับ อาจจะมีรายการสามร้อยห้าสิบบาทด้วยนะครับเนาะถ้าเกิดใครเอาสามองค์ผมเอา หนึ่งพัน นะครับอ่ะรายการสามร้อยห้าสิบนะอ่ะต่อไปรายการที่สองครับอ่ามีมาสององค์ครับด้านหลังนะครับมีจานด้วยนะครับด้านหลังมีจานนะครับจานใบลานนะครับเนาะอ่านี้เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับนี่ครับเนื้อเก่าๆเลยนะครับนะเนื้อเก่าๆเลยครับโอ้โห อ่าชอบก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ อ่าองค์นี้ครับรายการที่สองครับสามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปครับรายการที่สามครับ อ่านี่ครับอันนี้ครับเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับเนาะปิดตาจัมโบ้เนาะ อ่าปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะนะครับอ่านี่เหลี่ยมพลาสติกกันน้ำสวยๆแบบนี้เลยนะครับโอ้โหนี่ดูครับพี่ๆ อ่าเนื้อไม่ธรรมดาเลยนะครับนะเนื้อไม่ธรรมดาพิมพ์คมเลยนะครับอ่ามีเส้นเกษาด้วยหรือเปล่าครับเนี่ยเนาะ โอ้โหอ่าสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่า ปิดตาจัมโบ้นะครับหลวงปู่โต๊ะ นี่ครับอ่า วัดประดู่ชิมพีครับ รายการที่สามครับสามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปครับรายการที่สี่ครับ อ่านี่ครับเป็นหลวงปู่ทิมนะครับเนาะอ่า ด้านหลังนี่เขาจะเรียกว่าอะไรนะโค้ดหยดน้ำหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับเนาะ อ่านี่ครับ อ่านี่ครับโอ้โหอ่ะรายการที่สี่ครับสามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปครับอ่ารายการที่ห้าครับอ่านี่ครับเป็นอ่าขุนแผนเคลือบนะครับนะขุนแผนเคลือบเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะครับ อ่าขุนแผนเคลือบเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะครับอันนี้จะเคลือบสีขาวนะครับเนาะ อ่าองค์นี้จะเคลือบสีขาวมาเลยนะครับ อ่านี่ครับมีมาสวยๆเลยนะครับหลากหลายรายการหลากหลายราคานะครับเนาะ อ่ะรายการที่ห้าครับสามร้อยห้าสิบบาทครับ อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับนะ ต่อไปครับอ่ารายการที่หกเนาะ อ่ารายการที่หกครับองค์นี้ครับอ่าเป็นขุนแผนอีกหนึ่งองค์ครับอ่านี่จะเคลือบสีส้มนะครับ เคลือบสีส้มมาสวยๆนะแบบนี้เลยครับ อ่ะขออนุญาตลงกล้องเนาะองค์นี้ก็เลี่ยมกรอบนะครับนะเลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานเลยครับ อ่านี่ครับโอ้โห อ่ะรายการที่ อ่านี้รายการที่หกนะครับนะรายการที่หกครับ ต่อไปอ่ารายการที่หก สามร้อยห้าสิบนะพี่นะอ่ะต่อไปครับรายการที่เจ็ดครับ อ่านี่ครับเป็นเอ่อเหรียญหลวงปู่ทวดเนาะเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้นะครับอันนี้เลี่ยมกรอบสวยๆเลยครับ อ่าด้านหลังก็เป็นหลวงปู่ทิมนะครับ อ่านี่ครับน่าจะเป็นกระไหลทองหรือเปล่านะครับเนาะ อ่านี่ครับหลวงปู่ทวดนะครับอ่านี่เหรียญนี้ผม อ่ายังดูไม่คล่องนะพี่นะอ่าพี่ๆท่านไหนที่ชำนาญเนาะอ่าแนะนำกันได้นะครับ อ่าตรงนี้ครับรายการที่เจ็ดนะครับนะรายการที่เจ็ดครับ สามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปครับรายการที่แปดครับ อ่านี่ครับเป็นปิดตาหลวงปู่โตอีกหนึ่งองค์ครับอ่าปิดตาจัมโบ้นะพี่เนาะ อ่านี่ครับเขาเรียกว่าเนื้ออะไรนะ อ่าผมจำไม่ได้แล้วนะพี่เนาะเพราะว่า นะครับโอ้โห เนื้อเกสรใช่ไหมอ่าถ้าจำไม่ผิดเนาะ ใช่ไหมเขาเรียกเนื้ออะไรกันนะครับ อ่าใต้ฐานหรือใต้องค์พระเนาะมีตะกรุดด้วยนะครับอ่า นี่ครับอ่าเหมือนจะมีเส้นเกศาของหลวงพ่อด้วยเนาะ อ่ารายการที่แปดครับสามร้อยห้าสิบบาทครับ อ่าชุดนี้ก็เป็นพระบ้านนะครับเนาะอ่าพระบ้านๆเลยนะครับเพิ่งก็เดี๋ยวต่อไปก็จะมีรายการนี้เรื่อยๆนะครับเนาะ ก็พยายามจะหาพระเหมาพระบ้านๆมาเลยนะพี่นะเอามาแบ่งให้กับพี่ๆ เอฟ ซี ที่ชื่นชอบพระเครื่องกันนะครับ อ่าตรงนี้รายการที่เก้าครับเป็นเต่าหลวง ปู่หลิวเนาะหลวงพ่อหลิวนะครับ อ่านี่ครับเต่าหลวงพ่อหลิวครับ อ่านี่เป็นรุ่นสุขใจนะครับอ่ารุ่นสุขใจนี่ครับสองห้าหกสามนะครับ อันนี้เอ่อเนื้ออะไรเขาเรียกเนื้ออะไรนะครับเนี่ยแบบนี้ อ่าเลของค์ที่ห้าสี่หนึ่งศูนย์เนาะอ่ะ อ่ะองค์นี้ครับรายการที่เก้านะครับเอาสามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปครับรายการที่เอ่อสิบครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นเอ่อนางพญาเนาะอ่านางพญานะครับเรียมกรอบพร้อมใช้งานนะครับ นี่ครับโอ้โห มีเม็ดลงเม็ดแร่เห็นชัดเจนเลยนะครับพี่ๆครับโอ้โหสวยๆแบบนี้เลยครับอ่า อ่าองค์นี้ครับรายการที่สิบครับอ่าสามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปครับรายการที่สิบเอ็ดครับ อ่านี่ครับหลวงปู่ทวดนะครับนะนี่เป็นหลวงปู่ทวดเนาะ นี่ผมไม่แน่ใจนะครับเขาเรียกพิมพ์อะไรนะครับอ่า พิมพ์ เตารีดหรือเปล่านะครับ อ่าเนี่ยครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับโอ้โหอันนี้ออกปีไหนไม่ทราบเลยนะครับอ่า เอานี้ครับรายการที่สิบเอ็ดครับสี่ร้อยบาทครับ ต่อไปครับรายการที่ สิบสองครับอ่าเมื่อกี้ สิบเอ็ด สิบสองอันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อคูณหรือเปล่านะครับเนาะโอ้โหเก่ามากๆเลยนะครับ อ่าเป็นหลวงพ่อคูณนะครับ ปีอะไรเนี่ยปีหนึ่งเก้าเหรอครับเนี่ยอ่า โอ้โหนี่ครับพี่ พระเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับโอ้โห หลวงพ่อคูณนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณเนาะ อ่านี่สองห้าหนึ่งเก้าครับ อ่ารายการที่สิบสองครับสี่ร้อยบาทครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสามครับ อ่านี่ครับอันนี้หลวงพ่อพรหมนะครับเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับ อ่านี่ครับด้านหลังก็มีแบบนี้เลยเนาะ เขาเรียกอะไร ศาลาหรืออุโบสถ อ่า อันนี้ครับที่ระลึกฉลองมณฑปอ๋ออ๋อมณฑปอ่า อายุแปดสิบแปดปีอ๋อด้านหลังน่าจะเป็นมณฑปนะครับอ่า อ่าดูกันได้เลยนะครับนะดูกันได้เลยนะครับพี่ๆอ่าองค์นี้ครับรายการที่สิบสามครับสี่ร้อยบาทครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสี่ครับ อ่านี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อคล้ายนะครับนะอ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อคล้ายเนาะ อ่าโอ้โหสวยๆแบบนี้เลยครับอ่า สองสี่อะไรครับเนี่ยแปดสามหรือเปล่าเนาะใช่ไหม เหรียญก็เก่าเอาเรื่องเลยนะพี่นะเหรียญก็เก่าเอาเรื่องเลยครับโอ้โห อันนี้ครับเลี่ยมกรอบสีทองแบบนี้เลยเนาะ อ่า รายการที่สิบสี่ครับสี่ร้อยบาทครับ ต่อไปครับรายการที่สิบห้าครับ อ่านี่ครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนาะอ่าสะพานสูงน่าจะเป็นวัดสะพานสูงหรือเปล่า นี่ครับเหรียญจะเขาเรียกอะไรสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับเนาะอ่ะเนื้อเก่าดีครับ อ่าโอ้โห ชอบถูกใจพี่กันเข้ามาได้เลยครับพี่ๆอ่านี่ครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับ อันนี้เนื้อเขาเรียกเนื้อกไหลเงินหรือเปล่านะครับเนาะ อ่ะรายการที่สิบห้าครับสี่ร้อยบาทครับ ต่อไปครับรายการที่สิบหกครับอ่านี่ครับหลวงปู่ทวดนะครับอ่าเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเนาะน่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับเนี่ย อ่านี่ครับโอ้โห หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับอ่า อ่าองค์นี้ครับรายการที่สิบหกครับสี่ร้อยบาทครับ ต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดครับ อ่านี่ก็สี่ร้อยบาทครับอันนี้เป็น อ่าหลวงหลวงปู่อะไรนะ เออติดอยู่ที่ปากนะพี่นะ อ่าหลวงปู่เอี่ยมนะครับอ่า เอ่อเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมนะครับองค์นี้ครับโอ้โหสวยๆเลยครับ อ่าผิวก็ตามสภาพตามกาลเวลานะครับเนาะ อ่าเนี่ยครับโอ้โหมีรอยจานด้านหลังเนาะเป็นยันนะครับอ่ะ รายการที่สิบเจ็ดครับสี่ร้อยบาทครับ ต่อไปครับรายการที่สิบแปดครับอ่านี่ครับเป็นเหรียญนาคปกนะครับอ่าเหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่เนาะ อ่านี่เป็นเหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมนะครับ โอ้โหนี่ครับพี่สวยๆแบบนี้เลยครับอ่าพิมพ์คมๆเลยเนาะ อ่าองค์นี้ครับรายการที่สิบแปดครับสี่ร้อยบาทครับ ต่อไปครับอ่ารายการที่สิบเก้าครับ อ่านี่ครับเป็นตลับเขาเรียกอะไรสีผึ้งหรือเปล่านะครับเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยเป็นของหลวงปู่สุขนะครับ อ่าเป็นเขาเรียกอะไรสีผึ้งเนาะใช่ไหมของหลวงปู่สุขนะครับ อ่านี่ครับยังมีกลิ่นอยู่เลยนะพี่นะเมื่อกี้ผมเปิดออกมานะครับกลิ่นตีขึ้นจมูกเลยนะครับกลิ่นยังหอมๆตลบอบอวนเลยนะครับ เนี่ยครับ อ่าอันนี้เอาสี่ร้อยบาทนะพี่นะอันนี้ผมก็ไม่ทราบ ออกที่ไหนนะครับแต่รู้ว่าเป็นหลวงปู่สุขนะครับอ่า อ่ารายการที่สิบเก้านะครับสี่ร้อยบาทครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบครับอ่านี่ครับเป็นเหรียญเจ้าสัวลงยานะครับพี่เหรียญเจ้าสัวลงยาโอ้ด้านหลังมีรอยจานแบบนี้ด้วยนะครับนะด้านหลังมีรอยจานแบบนี้ด้วยนะครับ อ่านี่ครับเป็นเหรียญเจ้าสัวลงยาเนาะ อ่าสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าด้านหลังมีรอยจานเนาะ อ่ารายการที่ยี่สิบครับอ่าห้าร้อยบาทนะครับเนาะนี่ก็จะมีหลากหลายราคานะครับต่อไปจะเป็นรายการละห้าร้อยนะพี่นะอ่าเดี๋ยวเผื่อองค์ไหนผมลืมพูดลืมบอกนะครับเนาะต่อไปก็จะองค์ละห้าร้อยนะครับ อันนี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ดครับอ่ามีมาสองเหรียญนะครับพี่มีมาสองเหรียญนะครับเหรียญเจ้าสัวนะครับลงยานะครับด้านหลังมีรอยจานเนาะ อ่า อันนี้ครับอันนี้ก็จะองค์ละห้าร้อยนะครับ อ่านี่ครับเอาห้าร้อยนะครับพี่ๆครับโอ้โหสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ารายการที่ยี่สิบเอ็ดครับห้าร้อยบาทครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสองครับ อ่านี่ครับเป็น อ่า เสมานะครับ หลวงพ่อกั่นหรือหลวงปู่เอี่ยมนะครับเนี่ย น่าจะหลวงพ่อกั่นนะครับผมตอนนี้ผมยังแยกไม่ออกเลยต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจจะคล้ายๆกันนะเนาะเป็นเหรียญเสมาเหมือนกันนะครับเนี่ยอันนี้ลงยานะครับ เป็นน่าจะเป็นพ่อกั่นนะพี่นะองค์นี้ครับ อ่าเนี่ยครับโอ้โหสวยๆเลยนะครับ อ่าอันนี้ลงยานะครับพี่องค์นี้ลงยาด้วยนะครับผมโอ้โห อ่ะรายการที่ อ่ายี่สิบสองครับห้าร้อยบาทนะครับนะรายการที่ยี่สิบสอง ห้าร้อยบาทครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสามครับอ่านี่ครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ อ่าหลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์เตารีดเนาะ อันนี้ยังมีคราบ ขี้เบ้าเดิมๆเลยนะครับโอ้โหมีคราบเบ้าเดิมๆเลยนะครับ อ่านี่ครับชอบถูกใจพี่กันเข้ามาได้เลยครับโอ้โหคราบเบ้าเดิมๆเลยนะครับพี่ รายการที่ ยี่สิบสามครับห้าร้อยบาทครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับอ่ามีอีกหนึ่งองค์นะครับ มีอีกหนึ่งองค์เนาะ อ่านี่ครับโอ้โห หลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์เตารีดนะครับ อ่ามีคราบ ดินเดิมๆคราบเบ้าเดิมๆเลยนะครับ โอ้โหนี่ครับพิมพ์คมสวยดีเนาะหน้าพงหน้าผากนะพี่อ่า อ่านี่ครับด้านหลังนะครับโอ้โหอ่ะ รายการที่ยี่สิบสี่ครับห้าร้อยบาทครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบห้าครับอ่านี่ครับเป็น เอ่อหลวงปู่ทวดนะครับ นี่เลี่ยมกรอบเลยเนาะ อ่า นี่เลี่ยมกรอบสวยๆเลยนะครับ อันนี้ผม อ่า จัดอยู่ผิดเนาะอ่ะ หลวงปู่ทวดเนาะเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะครับเลี่ยมกรอบเลย อ่านี่ครับสวยๆเลยนะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้เนาะ เนี่ยกรอบสวยมากนะพี่นะกรอบสวยมากเลยครับ อ่าอันนี้นะครับอ่าเอาห้าร้อยนะพี่นะอ่าเอาห้าร้อยเอาไปไวๆเลยนะครับนะเอาไปไวๆเลยครับ อ่ะรายการที่ยี่สิบห้าครับห้าร้อยบาทครับพร้อมกรอบเลยเนาะไปครับรายการที่ยี่สิบหกครับอ่ะนี่ครับเป็น เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับโอ้โหด้านหลังมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับ น่าจะเป็นเนื้อไกลเงินนะครับเนี่ยอ่ะ นี่ครับอ่าหลวงปู่ไข่นะครับ อ่าเลี่ยมกรอบเนาะกรอบสวยๆเลย อ่าหลังมีรอยจานนะครับพี่หลังมีรอยจานแบบนี้นะครับ อ่ารายการที่ยี่สิบหกครับเอาห้าร้อยบาทครับอ่า ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับอ่ายี่สิบเจ็ดครับอันนี้ครับเป็น ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับหลังแบบนะครับโอ้โหเนื้อเก่าๆเลยนะครับ เนื้อเก่าๆเลยเนาะ อ่านี่ครับพี่ดูคราบลงคราบลักคราบคงคราบไข่ขึ้นเลยนะครับ เนื้อผงกะลานะครับอ่ะ รายการที่อ่ายี่สิบเจ็ดครับห้าร้อยบาทครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบแปดครับ อ่านี่ครับ อันนี้ก็ปิดตา อ่าปิดตาหลวงพ่อแก้วเนาะอ่าหลังแบบนะครับมีหลังแบบครับ อ่านี่ครับโอ้โหดูครับพี่ เนื้อจัดจ้านถือว่าเด็ดเลยนะครับนะเนื้อจัดจ้านถือว่าเด็ดเลยครับโอ้โห เนื้อผงกะลานะครับคราบลงคราบลักนะครับแบบนี้เลย อ่ะตรงนี้ครับรายการที่ อ่ารายการที่ยี่สิบแปดนะครับนะรายการที่ยี่สิบแปดครับห้าร้อยบาทครับ ไปครับรายการที่ยี่สิบเก้าครับ อ่านี่ครับเป็นพระปิดตานะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเมฆพัดหรือเปล่านะครับเนาะองค์ดูหนักๆนะอันนี้สององค์เลยนะครับ อ่าเอาไปสององค์เลยเนาะคู่เลยนะครับนี่ได้คู่กันเลย นี่ครับโอ้โห อ่ามาเบิ่งกันเลยนะครับพี่ๆอ่านี่ครับโอ้โหเก่ามากๆเลยนะครับ อ่ารายการที่ยี่สิบเก้านะครับนะรายการนี้เนาะ อ่านี่เก่าๆเลยนะครับจำมัวๆนิดนึงนะครับเนาะประกอบก็ค่อนข้างเก่าเลยครับอ่ะ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเอาห้าร้อยบาทนะครับนะอ่า ต่อไปครับรายการที่สามสิบครับ อ่านี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับเนาะ อ่านี่ครับเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับปีแปดสอง มีทั้งเขาเรียกอะไรห่วงเชื่อมหรือเปล่าเนาะเนี่ยทั้งเชื่อมด้านบนแล้วก็เชื่อมด้านล่างนะครับนี่ อ่าสวยๆแบบนี้เลยครับ อ่ารายการที่ อ่าสามสิบนะครับนะสามสิบอันนี้ครับ เอาห้าร้อยบาทนะพี่นะเอาห้าร้อยบาทครับ ต่อไปครับรายการละหกร้อยบาทเนาะอ่าเริ่มด้วยที่องค์นี้ครับอ่าหลวงจอบหลวงพ่อไปครับเรียมเก่ามาเลยนะครับพี่อ่าองค์นี้หกร้อยบาทนะครับ อ่าจอบหลวงพ่อไปนะครับพี่ นี่ครับโอ้โหเนื้อวันนะโลหะเก่าๆเลยครับแล้วเลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะครับ อ่าที่ระลึกนะครับอ่าสองสี่เจ็ดสี่เนาะใช่ไหม อ่า รายการที่สามสิบเอ็ดครับหกร้อยบาทครับ ต่อไปครับรายการที่สามสิบสองครับอ่านี่ครับ เหรียญหลวงปู่ไข่เนาะอ่าน่าจะเป็นเนื้อกระไหลทองหรือเปล่าครับ อ่าผมก็ยังดูไม่เป็นนะครับเนาะ อ่ารายการที่สามสิบสองนะครับนี่เหรียญแต่เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ อ่า เนี่ยครับเลี่ยมกรอบได้มาแบบนี้เลยนะครับโอ้โหสวยๆเลย หลังมีรอยจานนะครับนะด้านหลังมีรอยจานเนาะ อ่ะรายการที่สามสิบสองครับหกร้อยบาทนะครับอ่ะ รายการที่สามสิบสอง อ่าหกร้อยบาทนะครับ ต่อไปครับอ่ารายการที่สามสิบสามนะครับ อ่ะ นี่ครับอันนี้ อ่าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็มีมีดเล่มน้อยนะครับเล่มเล็กนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็มีจีวรหลวงพ่อด้วยนะครับเนี่ยครบเครื่องเลยนะครับองค์นี้รายการที่สามสิบสามนะครับอันนี้องค์ละ อ่าเจ็ดร้อยนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทนะครับอ่านี่ครับพี่ว่ามีรอยจานนะครับที่มีดด้วยนะครับ อ่าหลวงพ่อเดิมนะครับ อ่า รายการที่สามสิบสามครับเจ็ดร้อยบาทครับ ต่อไปครับรายการที่สามสิบสี่ครับ อ่านี่ครับรายการที่สามสิบสี่อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับฝังตะกรุดทองคำนะครับพี่ อ่าฝังตะกรุดทองคำเลยนะครับ เนี่ยครับโอ้โห อ่านี่มีเม็ดแร่นะครับเนาะมีเม็ดแร่ครับอ่ารายการที่สามสิบสี่นะครับอ่าเอาเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับโอ้โหเก่าๆสวยๆเลยครับตะกรุดทองคำนะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการสุดท้ายครับรายการที่สามสิบห้าครับ อ่านี่ครับเป็นน่าจะเป็นเขาเรียกอะไรนะเครื่องรางครับพี่เขี้ยวหมูเนาะใช่ไหมเขี้ยวหมูป่าตันนะครับ แล้วก็ มีจานอักขระแบบนี้นะครับอันนี้ผมไม่ทราบหลวงพ่อนะครับนะอันนี้ผมไม่ทราบหลวงพ่อนะครับ เนี่ยด้านบนก็จะเป็นสิงห์เนาะแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตลงดูพุทธศิลป์นะครับ มีจานอักขระนะครับอ่ามีจานอักขระแบบนี้นะครับนี่เป็นรูปนกนะครับ อ่านี่ครับโอ้โห อืมเขาเรียกอ่าหลวงพ่ออะไรนะผมหลวงพ่อสวัยเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยอ่าผมก็ยังดูไม่เป็นนะครับเนาะ เนี่ยครับอ่ามีรอยจานอักขระนะครับโอ้โห สวยๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะรายการที่สามสิบห้านะครับ อ่าเอา หนึ่งพัน บาทนะพี่นะอ่าเอา หนึ่งพัน บาทนะครับรายการที่สามสิบห้านะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับนะพี่ๆท่านไหนยังไม่ได้กดติดตามนะครับเนาะรบกวนกดติดตามนิดหนึ่งนะพี่เนาะเดี๋ยวจะมีพระเครื่องมาแบ่งปันกันนะครับนะอ่ะก่อนจะจากกันไปครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สองสองสามสามสองครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ หากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยครับ ครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ